สมองมนุษย์เนี่ยมันเหมือนกับตู้ล็อกเกอร์ครับ นะครับ มันเหมือนกับตู้ล็อกเกอร์เหมือนกับว่าคุณไปเข้ายิมนะครับแล้วเขามีตู้ล็อกเกอร์นะครับให้กับลูกค้านะครับให้เอาเสื้อผ้ารองเท้าโทรศัพท์มือถือไปใส่ในล็อกเกอร์นะครับเพื่อที่จะมาร่างกายนะครับหรือว่าคุณเข้าไปที่ซาวน่าเงี้ยนะครับเขาจะมีตู้ล็อกเกอร์ให้กับลูกค้านะครับคนอันคนอันคนอันตั้งรหัสผ่านนะครับสมองมนุษย์เป็นงี้ครับนะครับและล็อกเกอร์อันนี้มันเป็นล็อกเกอร์ความรู้สึกครับนะครับเช่นล็อกเกอร์เกี่ยวกับรักครับ ล็อกเกอร์เกี่ยวกับเซ็กครับนะครับล็อกเกอร์เกี่ยวกับการอบอุ่นครับนะครับ ล็อกเกอร์เกี่ยวกับการเอาใจใส่ นะครับ ล็อกเกอร์เกี่ยวกับเกลียดครับ นะครับ ล็อกเกอร์เกี่ยวกับความกลัวครับ ล็อกเกอร์เกี่ยวกับการประทับใจครับ นะครับ และล็อกเกอร์ของการเป็นศัตรูครับ ครูคมถามแค่นี้ ในสมองของแฟนคุณน่ะ คุณอยู่ในล็อกเกอร์ไหนครับ อันนี้ไม่เคยมีใครเอามาแกะให้คุณดูแบบนี้นะครับว่าเฮ้ยสมองมนุษย์เนี่ยมันเป็นสมองล็อกเกอร์ครับ ถ้าคุณเข้าใจว่าสมองมนุษย์มันเป็นสมองล็อกเกอร์มันเป็นเพียงแค่ memory ครับ ถ้าคุณเลือกได้คุณอยากอยู่ในล็อกเกอร์ไหนของสมองมนุษย์ครับ นะครับ คุณอยากอยู่ในล็อกเกอร์ไหนครับ ความเชื่อครับว่าทุกคนอยากมาอยู่ในล็อกเกอร์อันนี้ครับ นะครับ รักครับ แต่แปลกมากนะครับ คนส่วนใหญ่ที่แฟนหมดรักครับมักจะไปอยู่ในล็อกเกอร์ของการเป็นศัตรูครับ เขาจดจำคุณเอาไว้ในฐานะศัตรู คุณจะไปอยู่ในล็อกเกอร์นี้ทำไม นะครับบางคนไม่เข้าใจเรื่องนี้ด้วยนะครับและพยายามตะบี้ตะบันเถียงบ่นกลด่าประจานบอกพ่อบอกแม่บอกโคตรเง่าศักราชของเราบอกโคตรเง่าศักราชของเขาอะไรต่างๆพวกนี้ครับที่ มันไม่ได้ทำให้คุณเปลี่ยนล็อกเกอร์ในสมองของเขา ไว้อยู่ในล็อกเกอร์ของความอบอุ่นครับ นะครับ แล้วพอหลวงรู้เนี่ยนะครับเอ้ยมันอบอุ่นตรงไหนมันดีกว่าฉันตรงไหนฉันไม่ดีกว่าบ้างเหรือแล้วคุณก็ไปพยายามจะอยู่ในล็อกเกอร์ที่มือที่สามเขาอยู่ความลับสมองครับอันนี้ต้องต้อง cap นะครับ ล็อกเกอร์อันเนี้ยอยู่ได้ แค่คนเดียวครับ ล็อกเกอร์ทางความรู้สึกอยู่ได้ แค่คนเดียวครับ ไม่สามารถให้คนหนึ่งคนใดแทนที่ได้ครับ นะครับ มันไม่สามารถให้คนหนึ่งคนใดแทนที่ได้ครับอ่ะสมมติวันนี้ครับ คุณอกหักครับ มีนางเอครับเดินเข้ามาจีบคุณครับแล้วบอกให้คุณตัดใจจากแฟนเก่า คุณตัดใจได้ไหมครับตัดใจไม่ได้ครับ เพราะอะไรครับเพราะตอนนี้ล็อกเกอร์เนี่ยโดนแฟนเก่า อยู่ในล็อกเกอร์เหล่านั้นทั้งหมดครับ ถ้าคนใหม่เดินเข้ามาแล้วไม่มีกลยุทธ์อะไรเลยครับ แล้วบอกว่าจะมาแทนที่แฟนเก่าเราจะ ไม่ได้อยากคุยนะครับต่อให้รวยสวยเก่งดีดังต่างๆก็หลายคนก็ปฏิเสธไม่ใช่เลยครับ แต่อยากได้แฟนเก่ากลับมาครับเพราะอะไรครับเพราะล็อกเกอร์ มีพื้นที่ได้แค่คนเดียวครับ นะครับต่อหนึ่งตู้เนี่ยนะครับมีพื้นที่ได้แค่คนเดียวครับ เพราะงั้นเนี่ยคุณต้องขยับกับจากล็อกเกอร์การที่คุณอยู่ในช่องของการเป็นศัตรูให้ขยับมาอยู่ในนี้นะครับ ประทับใจไหมนะครับเกี่ยวกับความรักไหมนะครับเกี่ยวกับเซ็กไหมเกี่ยวกับการอบอุ่นเอาใจใส่ต่างๆพวกนี้ครับคือคุณต้องมีวิธีการขยับตัวเองขึ้นมาครับ เราให้คนมันคิดเองครับ เขาไม่มีเวลาคิดหรอกครับ คนเราเจอโฆษณา อันนี้เป็นงานวิจัยนะครับมากกว่าหลักหมื่นโฆษณาต่อวัน สมองมัน overbrain ไปแล้วครับไถ feed TikTok อีกไถ feed Facebook นะครับไถ feed อะไรไถไถ feed YouTube Reel มันจะเอาเวลาไหนมาคิดครับ ถ้าคุณไม่เป็นคนสั่งจิตเขาเองครับ นะครับ ถ้าคุณไม่เป็นคนสั่งจิตเขาเองครับ อยากรู้ไหมครับวิธีการที่คุณจะขยับ ล็อกเกอร์ของตัวเองเนี่ยนะครับให้มาอยู่ในช่องที่มัน ที่คุณต้องการนะครับขยับยังไงครับ คุณต้องมีวิธีการขยับสถานะของตัวเองครับเท่านี้เขาถอยไปไม่ใช่คุณไปตามตื้อครับถ้าเขาถอยไปคุณต้องมีกลยุทธ์บางอย่างที่ให้เขาขยับเข้ามาครับ นะครับ จะดีกว่าไหมครับถ้าคุณนั่งเฉยๆแล้วเขามาขอสถานะคืนดีครับ ดีกว่าไหมครับถ้าคุณนั่งเฉยๆ แล้วเขามาบอกว่าเฮ้ยผมตัดสินใจไม่หย่าแล้วนะครับขอโทษด้วยที่ผ่านมาทั้งหมดผมอาจจะทำผิดพลาดไปหรือว่าผมเอาแต่ใจผมขอโทษคุณนะแล้วเรานั่งเฉยๆแบบนี้ แล้วก็เออมองบนนะครับ หรือคุณจะเอาแบบการที่คุณต้อง ไปง้อเขาครับ นะครับไปง้อเขาครับเอ้ยถ้าหนูไม่ง้อเขาเดี๋ยวเขาหายไปครับให้คุณง้อหรือไม่ง้อถ้าคุณไม่มีจิตวิทยาเขาก็ไปครับ นะครับ บางคนรวยนะครับ แต่เขาก็ไม่รักครับ บางคนทุ่มเทให้เขาสุดจิตสุดใจช่วยเหลือ support สนับสนุนนะครับ แต่เขามองว่าคุณโง่ครับ นะครับนี่คือสิ่งที่ครูคมเจอมาทั้งหมดนะครับ วิธีการที่ เราจะขยับครับนะครับ จากการที่เป็นศัตรูเนี่ยนะครับ มาอยู่ในตู้ของนะครับเอาใจใส่นะครับ อยู่ในตู้ของ เซ็กนะครับอยู่ในตู้ของความรักอะไรต่างๆพวกนี้ครับคุณสามารถขยับตัวเองได้ตลอดเวลาเลยถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจเทคนิคนี้ แล้วทุกคนเนี่ย จะรู้รู้สึกดีกับคุณได้ตลอดเวลา นะครับ เทคนิคนั้นคืออะไรครับ นั่นคือการที่ เรามีคำถามชี้นำสมองครับ นะครับ เรามีคำถามชี้นำสมองของคนครับ เวลาที่ คุณจะขยับ ต้องมีคำถามชี้นำครับคำพูดของคุณนี่มันโคตรจะทรงพลังนะครับคำพูดของคนโคตรมี power ต่อคนที่ได้ยินครับ สมมุติครับ ครูคมบอกคุณว่าห้ามนึกถึงเหรียญสิบ ในหัวตอนนี้เด็ดขาดห้ามนึกถึงเหรียญสิบห้ามนึกถึงเหรียญสิบห้ามนึกถึงเหรียญสิบครับในหัวของคุณตอนนี้ห้ามนึกถึงเหรียญสิบครับ นะครับ ห้ามนึกนะ นะครับ ห้ามนึกถึงเหรียญสิบครับ เกิดอะไรขึ้นครับ คุณห้ามตัวเองไม่ได้ครับ สมองของคุณจะมีการประมวลผลครับนะครับแล้วมีภาพเหรียญสิบเกิดขึ้นในหัวครับนะขอบนอกเนี่ยนะครับจะเป็นสีเงินขอบข้างในจะออกเหลืองๆหน่อยๆครับนะครับจะเห็นเหรียญสิบครับ คุณห้ามตัวเองได้ไหมไม่ได้ครับเพราะอะไรครับเพราะครูคมชี้นำสมองของคุณครับ นะครับ ถ้าครูคมบอกว่านะครับ อ่า สองคูณสองนะครับ ได้เท่าไหร่ นะครับ คุณไม่ต้องพูดออกมาเลยครับแต่ในใจของคุณมันจะตอบเองครับว่าสี่ครับ นะครับ คือสมองของคุณมันจะตอบเองครับอัตโนมัติครับ ห้าหนึ่งห้าอ่ะห้าสองเท่าไหร่นะครับคุณไม่ได้พูดครับแต่สมองของคุณถูกชี้นำครับแล้วมันจะตอบในใจครับ นะครับ ห้าสองสิบครับเห็นไหมครับนะ เพราะงั้นเนี่ยคุณต้องมีวิธีการตั้งคำถามครับ นะครับ คุณต้องมีวิธีการตั้งคำถามครับเพราะอะไรครับคุณครูคมสาธิตได้ดูแล้วนะว่าคำพูดของเรานี่มันมีผลต่อความคิดของคนครับอย่างมากเลย นะครับอย่างมากครับ คุณสามารถพูดให้คนจิตตกก็ได้ครับคุณสามารถพูดให้คน มีกำลังใจมากขึ้นก็ได้ครับ นะครับ หรือคุณสามารถพูดให้คนร้องไห้ได้นะครับ คุณสามารถพูดให้เหรียญสิบปรากฏขึ้นในหัวของคนยังได้ครับเห็นไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยให้คุณถามว่าการมีฉัน มันดีต่อ อ่ะ ความรักอย่างไรนะครับหรือคุณอยากอยู่ในล็อกเกอร์ไหนของสมองเขาอะนะครับ อยากอยู่ในล็อกเกอร์ไหนครับให้ถามคำถามแบบนี้ครับ เห็นไหมครับนะอ่ะการมีการมีฉัน มันดีต่อความรักของเราสองคนอย่างไรครับ เขาจะไปประมวลผลหาผลดี อันเกิดจากการมีเราครับคือสมองคือเขาห้ามตัวเองไม่ได้ครับ มันเป็นคำถามสับขาหลอกสมองนะครับสมองมนุษย์นี่คุณอย่าคิดว่าเอ้ยเป็นสมองที่ชาญฉลาดไม่นะครับ นะครับสมองมีจุดอ่อนครับ นะครับ เพราะงั้นเนี่ยให้ถามว่าเห็นไหม การมีชั้นเนี่ย มันดีต่อ ความรักอย่างไรครับคุณอยากอยู่ในล็อกเกอร์ไหน นะครับ มันดีต่อความประทับใจของคุณอย่างไร นะครับ มันดีต่อความรู้สึกของคุณอย่างไรครับแล้วตอกย้ำแต่แง่นี้ครับ นะครับ แง่เดียวนะครับอันนี้ ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับตอกย้ำได้แง่เดียวครับ คือในช่วงหนึ่งเนี่ยนะครับมันต้องขั้นต่ำยี่สิบเอ็ดครั้ง นะครับต่อหนึ่งล็อกเกอร์ครับ คุณแค่พูดตอกย้ำแบบนี้ตอกย้ำแบบนี้ตอกย้ำแบบนี้ครับ มันอาจจะไม่ได้อินในครั้งแรกครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่มันเกิดการทำซ้ำๆครับ สมองจะถูกโปรแกรมครับ คุณคิดง่ายๆครับ สูตรคูณแม่สองอ่ะคุณท่องครั้งแรกคุณจำได้หมดหรือเปล่าเปล่าครับ แต่มันเกิดจากอะไรครับมันเป็นอัตโนมัติอันเกิดจากการทำซ้ำๆย้ำๆซ้ำๆย้ำๆซ้ำๆย้ำๆครับตอนอยู่ประถมคุณครูให้ท่องครับซองหนึ่งซองสองซองสี่ซองสามหกซองสี่แปดเอาเลยนะครับปหนึ่งปสองปสามปสี่ปห้าปหกครับท่องกันมาครับ ตอนนี้เกิดอะไรขึ้น มันจำอยู่ในเส้นเลือดครับมันจำอยู่ในกระดูกดำครับมันจำอยู่ในจิตวิญญาณแล้วครับเห็นไหมครับคุณไม่สามารถเปลี่ยนมันได้เลยครับ คุณจะไม่สามารถท่องว่าเอ้ยซองหนึ่งซองสองสามแปดสองสองสี่อะไรยี่สิบต่างๆคุณจะติดขัดไปหมดเลยครับ สมองมันมัน มันลึกไปครับมันมีการเดินทางของ นิวรอนนะครับมันคือประจุไฟฟ้าของสมองมนุษย์นะครับ แต่นั้นเนี่ยคนมันจะไม่ออกนอกเส้นทางได้นะครับคุณลองท่องสูตรคูณแล้วให้มันไปออกเลขอื่นนะครับแม่สองมันจะยากมากครับเพราะอะไรครับเพราะนิวรอนมันเดินอยู่ในเส้นทางนี้จนแข็งแรง ปัญหาของคุณคือเวลาแฟนหมดรักคุณนะ เพราะเขาไม่เคยจดจำคุณ อยู่ในล็อกเกอร์ใดล็อกเกอร์หนึ่งที่มันดีๆเลยครับแต่เขาจดจำคุณอยู่ในล็อกเกอร์ที่มันแย่ๆมาตลอดเวลาครับและคุณไม่เข้าใจเทคนิคนี้ครับ ฉะนั้นเนี่ยครับ คุณควรถามครับว่าเห็นไหมการมีฉันเนี่ยชีวิตของคุณอบอุ่นแค่ไหน นะครับเห็นไหม เวลามีฉันเนี่ย นะฉันเอาใจใส่คุณแค่ไหน นะครับมันดีต่อชีวิตของคุณยังไงครับคุณต้องตอกย้ำและชี้นำคำถามประเภทนี้ครับอย่าไปถามว่าเห็นไหมการมีฉันอยู่ในชีวิตของคุณชีวิตของคุณตกต่ำมากแค่ไหนอันนี้ไม่ต้องพูดนะครับ <laughs> พูดแต่ในคำที่มันชี้นำสมองให้เขาคิดกับเราในแง่ดีครับและบรรจุเราลงไปในล็อกเกอร์สมองของเขา แค่นี้ครับ นะครับ เขาไม่มีทางหมดใจไปได้ครับถ้าเขาบรรจุคุณอยู่ในล็อกเกอร์แบบดีๆครับแต่คนมันหมดใจได้ครับ ถ้าเขาบรรจุคุณอยู่ในล็อกเกอร์แบบแย่ๆครับ คำถามคือวันนี้คุณควรถามตัวเองครับว่าคุณอยู่ในล็อกเกอร์ฝั่งใดของสมองของเขาครับ นะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าใครอยากลงลึกเกี่ยวกับจิตวิทยาการทำให้เขาเลือกเราคนเดียวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ที่สอนมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเนื้อหาเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เนื้อหาเชิงลึกทั้งหมดเลยศาสตร์ของการทำให้คนเลือกคุณคนเดียวคือทำให้เขาหมกมุ่นแต่กับชีวิตของคุณจะอยู่ในคอร์สนี้ครับคอร์สสั่งจิตให้เขาเลือกเราคนเดียวครับคุณจำไว้นะครับการที่คนคนหนึ่งจะเกิดความรู้สึกอยากอยู่กับคุณไปตลอดทั้งชีวิตคือการที่คุณเล่นจังหวะที่สมองของเขาตาย พูดในจังหวะที่สมองของอีกฝ่ายเกิดความอ่อนแอ พูดในจังหวะที่สมองของอีกฝ่ายเนี่ยมันไร้แรงต้านหรือมีแรงต้านน้อยที่สุดวันนี้คุณขอว่าเนี่ยคุณอยู่กับฉันเถอะนะคุณเลิกกับอีนั่นอีนี่เธอนะต่างๆมันมีแรงต้านตลอดเพราะคุณไม่รู้ว่าจังหวะไหนสมองมนุษย์อ่อนล้ามากที่สุดอ่อนแรงมากที่สุดคุณพูดคำไหนก็ตามแต่มันมีโอกาสที่จะเชื่อและเชื่องในคำพูดของคุณมากกว่า ราคาเต็มนะครับ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับสำหรับคอร์สนี้เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพครับถ้าคุณไม่ตัดสินใจเป็นตัวจริงในวันนี้คุณจะเป็นเพียงตัวเลือกที่เขากักไว้แต่ไม่เลือกคุณต้องตัดสินใจเป็นตัวจริงและเดี๋ยวคุณค่อยคัดอีกทีหนึ่งว่าไอ้คนที่กลับมาเลือกคุณเนี่ยคุณจะเอาหรือไม่เอาหรือคุณจะดัดสันดานสองครับถ้าคุณยังไม่ตัดสินใจพอเขาไม่เลือกคุณต้องทำอะไรครับก็ต้องมาต่อสู้กับความรู้สึกเจ็บปวดพอคุณยิ่งเจ็บคุณก็จะยิ่งจำยิ่งจำคุณก็พยายามหาวิธีการลืมพอหาวิธีการลืมนะครับคุณก็จะยิ่งเจ็บอีกคือมัน move on เป็นวงกลมสามครับ เขาก็จะขอไปหามือที่สามแบบนี้แบบหน้าด้านๆครับแล้วคุณก็ทำอะไรไม่ได้ต้องทำใจอย่างเดียวใจหนึ่งก็รักเขาใจหนึ่งก็อยากตัดใจหนึ่งก็เจ็บปวดแต่ใจหนึ่งก็อยากไปต่อครับสี่ครับเงินเดือนของแฟนคุณทั้งหมด สมมติแฟนของคุณเนี่ยเงินเดือน สองหมื่น จากก่อนหน้านี้ช่วยเหลือ support สนับสนุนครอบครัวอยู่ดีๆเมื่อคุณไม่ตัดสินใจให้เขาเลือกคุณคนเดียวไอ้เงินจำนวนนี้มันต้องไปไหนครับมันต้องไปหามือที่สามครับเอาไปกินหรูอยู่สบายกันทำไมเงินนี้มันไม่เป็นของคุณนะคุณลองคำนวณดูว่าเนี่ยสองหมื่นบาทสมมติเงินเดือนของแฟนคุณครับเอาไปให้มือที่สามหนึ่งปีคูณด้วยสิบสองจะเท่ากับเท่าไหร่สองแสนสี่หมื่นบาททำไมเงินยอดนี้มันไม่เป็นของคุณ ทำไมตัวเลขนี้มันไม่เป็นของลูกคุณ ทำไมเงินจำนวนนี้มันไม่เป็นของครอบครัวของคนที่จะได้เอามากินหรูอยู่สบายพร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างมีความสุขนี่ถ้าเขาคบกันสองปีเนี่ยคุณเสียเนี่ยเกือบ ห้าแสน บาทนะ ห้าแสน บาทนี่ซื้ออนาคตชีวิตของลูกของคุณเนี่ยได้จนถึงปริญญานะครับ แต่ห้าครับกลับเป็นว่าคุณต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเอง ค่าบ้าน ค่าน้ำ ค่ารถ ค่าไฟ ค่าลูก โรงเรียนต่างๆพวกนี้ต่ำๆเนี่ยหลักหมื่นบาทต่อเดือนนะครับ ปีหนึ่งก็แสนสองใครรับผิดชอบคุณรับผิดชอบทำงานโง่งกครับ ไม่ได้สองแสนสี่ยังไม่พอนะครับ บวกต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มไปอีกแสนสองอีกครับ กลายเป็นเท่าไหร่ครับสามแสนหกครับ นี่คือมูลค่าความเสียหายคร่าวๆครับ และจริงๆคุณสามารถไปคำนวณเองได้เลยนะว่าคุณสูญเสียไปเท่าไหร่ต่อปีทำไมจำนวนนี้เนี่ยมันไม่ไหลเข้ากระเป๋าของคุณครับ เพราะงั้นเนี่ยครูคมแนะนำเลยครับ ให้คุณเรียนคอร์สเป็นที่หนึ่งในใจแฟน เพราะไอ้ยอดนี้ทั้งหมดเนี่ยมันจะกลับกลายมาเป็นของคุณแต่เพียงผู้เดียวครับ เพราะฉะนั้นครับใครที่ดูไลฟ์นี้ครับ ราคาปกติ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ครูคมให้โปรพิเศษ ใครอยากได้นะครับ โปรนี้ครูคมให้โปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับจำกัด เพียง สิบ ท่านแรกครับ ที่ capture ทันจาก เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท คุณไม่ต้องจ่าย จ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทชำระเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉพาะนะย้ำอีกทีนะครับ เฉพาะ สิบ คนแรกที่ดูไลฟ์นี้ครับ แล้ว capture ไลฟ์นี้ครับ ส่งไปที่ ไลน์ แอดนะครับ ลิงก์ ไลน์ แอดครูคมปักหมุดด้านล่าง หรือ add ไลน์อันนี้ครับนะครับ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็ยังคุ้มนะ ถ้าแลกกับ สามแสนหกหมื่น เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็คุ้มนะครับ แลกกับเงินเดือนแฟนของคุณเดือนเดียว เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็คุ้มนะครับ แลกกับความสุขของคุณไปตลอดทั้งชีวิต เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็คุ้มนะครับ แลกความสุขของลูกคุณไปตลอดทั้งชีวิต และ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็ถือว่ายังคุ้มนะครับ ถ้าแลกกับความสุขครอบครัวของคุณไปตลอดทั้งชีวิตครับ